ก่อนบ่ให้น้องจ้อยอ่ะแม่ไหมยังยังขา,งาก,กันบอลขอบคุณอาเถอะโดยแม่เท่านี่เป็น,เป,นเป็นป้าน้องจ้อยบ่โดยเออเป็นเป็นเอื้อยแท้ๆของพอ่อตาจ้อยเป็นเป็นเอื้อยแท้ๆของพอ่อตาจ้อยอ อ่าดังนี้น่นะเราลูกแก้วหันมาว่าเมื่อว่าแนมเมถะเอ้ยอน้องชาวันปลายปลายว่า,วา,วาข้ากูเงินว่าข้ากินเงินห่าจอยอแ้วจะมาว่านั่นเล่นน,นี่เขาบะคบเขาเขาไปเกี้ยวเขารักจ้างแล้วให้เข้าใจกันแล้เนาะนี่นี่นี่เงินค้ำกับมาอยู่ในนี่แล้วเบิดนี่เอินแม่นี่เม็นเงินแม่นี่แล้วแม่นเม่ะกระชีวว่าว่านี่แนละเงินค้ำมันก็อยู่ในเือนมันในเงินนี่แล้ว เพื่อนคําวาดท่านั้นท่านี่ก็มาเพชรในเพื่อนมานนั่นแล้วกับป้าป้าน้องจ้อยพูนี่ไม่เท่าป้าน้องจ้อยพูนี่บ่ที่ภาคอันน้องจ้อยให้ลุงแก้วแม่แล้วป้าพูนี่แราไปพากโมจ้อยมาอยู่น้ามันลูงแก้วตอนแก้วป้าอนเพื่อนเพราะถ้าจ้อยกับอย่ดูนี้อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ สบายดีเลยก็สวัสดีพี่น้องเบอรสุขุสุคนพี่น้องเลยเนานะสู่หมองสูบอลโดยโบวาชิวฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศกับพอ่อพอกันกับตุสิตปันสุอีกคือเก่าทุกคนเลยเนานะที่ที่สองของเมื่อนี้พี่น้องหลังจากที่ว่าตั้งเสาแล้วนะทุกคนเนาะตั้งเสาขึ้นตรงจอยแล้วอ่าตอนนี้ทุสิตจะได้ออกไปซื้อเอาน้ำแป๊บซี่เนาะน้ำแป๊บซี่มาให้น้องๆเพื่อกิน เนาะเพื่อว่าให้มีแห้งททเทวดกเนาะขออนุญาตพี่น้องเนาะขออ,อ,ขอภัย M150 พี 50, นน่น้องเลยนะดื่มกินเพื่อให้มีแห้งเนาะมาให้เงา่านกะ,นะนนด,ดีใจน้ำนงจ้อยเนาะและว้วก็ขอบ,บุญขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนที่ส่วยกันเข้ามาเห็นให้น้องจ้อยมีในมือนี้ถือ คือว่าน้องจอยมีความสุขหลายเราไปน้องนๆวัอนี้เนาะอ่าเดี๋ยวตูซิจะเข้าไปเอาน้ำเอานให้น้องๆเพื่อนกินแล้วกะชีได้อ่าลมเวียกกับลุงแก้วเพิ่มเติมเราไปน้องเนาะมีเวี่ยงยิโวมือนี้ก็ได้เนาะเกี่ยวกับน้องไม้นี่แหละพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่นน้องเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ อยากระเบิงบคุขงคขับโฆษณาให้เนี่ยพี่น้องไอ้เนาะไปะทุกคนเข้าไปน้ำกันเนะาะขอขอทุกคน,ท,นทุกท่านมีแต่ความสุขเด้๋ยพี่น้องเดาะสุขภาพแข็งแหงไปเอาทุกคนไปตัดผ่ามากะมาเดี๋ยวน้องจ่อยคือเกาแต่ว่า จะบ่ได้เป็นคนถือลงมาให้น้องจ้อยเพราะว่าแดดแหง้งพี่น,อน้องเอยเนาะการคันจ้อ,องก่อนพี่น,ออน้องไหวเนาะการเดี๋ยวสีให้น้องๆเพิ่นมาเอาเองเนาะไปก่อนดีเดี่ยไปเบิ่งจุพิ่นยนกเสา,าก่อนอ๋อตั เาเบิบบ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 าาพี่น้องเวยสบายดีบรรจุคนเด้อทีมสาวกทีมสาวจังสบายดีมาเยสบายดีนะทีมสาวนะสบายดีนะ สีมาสบายดีกันยังยามนี่สวรรค์เนาะโอ้โหเอสบายดีเด้อบ้านนี้เบรรจุคนเด้อน้องอลินะกงานน้องล่าโดยอ๋อสบายดีเบรรจุคนคือกินนี่ชุนเจ้าคือบัวสบายดีคอยกินนี่บ่บ่ชุนเจ้าขี่คุยกินนี่ล่ะรอบนั้นฮะแมนโอ้จะกินแล้วจะข้าเนาะมาข้าเนาะข้าตั้งเช้าพาวั้งเนาะบุรีเล้วบุรีก็ขาสีฮักเนาะ ออได้สีได้สีชาวเด้อบ้อนี่ป่ะท้อคอยเป็นังเป็ามชาวพอทั้งนี้ไปจะชุดโยกกันอ้าวเห็นอะไรบ่นี้ยกตัวนี้ขึ้นบ้อต้งตัวนี้ขึ้นก่อนบ่ให้น้องจ้อยอ่ะแหมหนึ่งสองสามยังยังขากันก่อนคุณอาท้ cà bên cả là mặt là văng năm đứa đồng mình nham lum là văng đấy ngồi xe đấy đó men mịt mỏi đấy chậu bố mẹ đấy chạc sư nong chói lông phát sầu lông cả mít chói mỏi tao đơ giờ nào lại đấy

เราใส่เรียกพัชเดีไปคอยบริมีมือถือว่าให้ได้อยู่รถกูได้จอดบ่ไปได้ไปมพี่เอาจอกมาดูไอ้จอกบ่จอกจอกได้น้องจ้อยจอกอยู่ในเฮือนน้องดาวเด้อไม่ได้ใส่ได้เวลาแล้วกันเด้อบ่สิงดังเนี้ยเด้อบ่สิงดังเนยได้อตู้ไม่ได้กินได้ น้องจ้อยอันนี้มันเอ้ยเอ้ยของพออ่อบ่โดยเอ้ยของพ่อเนาะพี่น้องเ,ออาเงนาะเบิ้งไอายไข่อากดกดนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งไอจกดถือถือถือจ้องกันแบบหนึ่งเป็นเหมือนเด้อพี่น้องเนาะธุรักริุดีดีเอาไข่ออกก่อน เออจับอารมณอ่าขันบ่พ่อได้ไปซื้อเอาอีกโดยขอบใจเด้อโอเคเบิ่งยู่เขาเอาก้นตำเขาเอาก้นตำเขาเอาก้นตำเขาคือบอกก้นตำอ่าอ่าอ่กินอะไรเนาะกินน้ำเย็นเย็นเอฟซีเย็นเย็นจอกได้แบบจอกมาเด้อ ไปเรียจอ,อกมานนาจอ,อกมากินตอนเที่ยงนี่พักกันกินยังน,นี่รูก้แก้วต้มเป็ดเป็ดได้หรือเป่เป็ดน่ะได้แล้ว,ลวจับเด้อจับได้วจวน้อยบ่จับชาวท่านี้มาหน่จากสร้างพุทธเป็นสร้างช่างกุดได้เนาะอารมมเนาะ ว้าดี đây, à, ê, đây, ่้ดชอีน้องดาวนี่น้องดาวเรสูงับทึงแมันคืองได้เนาะดีดดได้่มนันนบพดีเนาะายเนาะ น้ำห้องในกล่องจะมาดูใช่ไหมเลเชงชางได้แล้วอ่ะท่านก้องค่อยๆห่มงิำชื่อได้ค่อยห่มน้ำยุ่ค่อยแหงินบ่บีช่วงนี้น่ะัเเขาเอาเพียงออบอลลูเจ้าะบอเอาพียง้ให้เรงกว้างกับเก่าเนาะ เพิขนาดเลดีแนบนแค่แขนบ่แลวคออะสาวนี่แมนลูกแก้วได้นิครับหาเห็นบ่เห็นบ่สิปะพอดีเป็นสีหักพอดีสิทกทับพีพุดเอาลงก่อนบ่ขุดเลยเอาลงได้เห็นงายเอาลง เอาลงเยน่ากว่าื้นเนะมันมันสียฮักบ่บนนี่เนมันอ่่แึงบ่แพ้เลยเออตอนมันลงเนาะได้คุดเติมบาอย่านพี่นาะเอ้เนาบ่ไปคุดไเดือดากิ้ดิแนเอเนาะอ๋เนาะ บาได้หลายปาานะแถวดมีนะเนาะเดิ่มดับนกดบเดือเนุมน้องจอยได้ขุดตนมาต้มคงคมนะห้เดือดคมบ่ให้ดไม่ต้องไปหาขุดเนี่ยขุดตรงได้น้องดาวเลยเนี่ย ผิดพลาดช้ำเนาะลุงแก้วเนาะผิดพลาดน้อยหนึ่งบ่อนน่ <c oughs> ที่ว่าเป็นบทเรียนเนา <c oughs> ะเงพู <c oughs> มดมาแเงครับ <c oughs> แมนเอาเลยเอาเลยตามสบายรถ <c oughs> เอ้าเ <c oughs> ชือกกระขาดบั้น้างไปยังไง ป่อยไปเลยที่มี่ได้เปได้เปไวพอฮะม่ได้เไเปรีไวพอบุรีเส็ดไวหลายอันนั้นเรือสองคุมบ่แม่จะได้คุดคือกันอีกมาจักทางเบ้งนี่ นาก็อยากงดาวเดว่ามนนันนงฮะงดาววาที่คุกอต่อไปอีกแบพาววาอ่ะลงคมกอนลชบ้อ่ามันหนวกเวชาวนอีุาแดดแห้งอลเมอนี่เนาะพักันใช้หมวกเลยเด้อพักันถือเอาหมวกเอากุ๊บเลยเด้อ ไอ้เจ้า้นองดาว้อ tamam ผู้ชายสั <m <m ่งมีแล้วน้องดาวเราก็หมักใส่งดาวเราบหมักปบ่หมักยันยันผิวบขาวอแบบนี้แหละพชอกตหมวมัน cool ผิวจะขาวได้ไยปะ เนิ่นๆเล่่นก็บอบัดแม่กับเอื้อยบัดบัมาเนาะการหู้อยู่บ่ลุงแก้วฮะอันได้บอกเพิ่นได้บอกเพิ่นอยู่บ่อันนี้นะบอกด้วยบอกข้างแน่ไปเอาเ่าจนยังหยดกล้วยหยดนอ้อยอยู่นาเลยการหู้การหู้นะกาแต่ว่าบมาเพิ่นคาเกี่ยวข่าวบ่หรือว่าต่างบัมาเนาะ

าในห้องหาในห้องั่ะเขี่ยขาหรือว่าตัวเขาเขียกมันยานี่ได้หาขุดหยเนาะเียเนาะสามุตเอตัดชักน่ เอาเสียมตัดดังพวดเหรอเนาะชิวานพ่อยพ่อยแหงเสือควยได้เนาะต่ำมึงเนาะเสือควยเสียงมึงใหญ่ต่ำบ้าขนยังขาดดีกันเนาะยาได้สะโบเฮ็ดแกงเพียกแนวไม่แนะใช่ไหมไห่เงียบใช่ไหมไม่เงียบอย่ากเนาะ

Okay. <laughs> chấm hiệp nga chấm hiệu nước không ngay không ngắn chấm hiệp ngắn chấm hiệp ngắn chấm hiệp ngắn chấm

เอา้าเห็นเป็ปซี่บ่ให้น้้ำแข็งบาบนี้น้องถวย <c oughs> แองชิเิ็นคักเยอะไปซะฮ่าจ้อยรู้แล้ว <c oughs> ม่น้องจ้อยถอดล่น้องหล่าคือดิ้นป่ะคือดิ้นคือหลีกฟูนนาะ สบายดีไหมเท่าสบายดีอ่าเบิ้งฮะเอาไม้ให้เจ้าเด้อันนี้ไม้ได้เขาเอื้นไม้อย่นี้อ่าสบายดีเนาะโดยไม่เท่านี่เป็นเป็นป้าน้องจ้อยบ่โดยเออเป็นเป็นเอื้อยแท้ๆของพ่อ่าจ้อยเป็นเป็นเอื้อยแท้ๆของพ่อบ่าจ้อยอืมชื่ออัน้่จ้อยชื่อแม่ในห่นพแม่เท่าเนี่ยชือกำไม่เท่ากำ โดยโแล่บ้านนี่ัชื่อนพ่อโมโจอยเดี๋ยวบ่าวาลำแก้วำล,ลำแก้วบ่ลำร้อนลำรอนโดยเออเรากินเหล้าได้จ้ะเราบากินเหล้าเราชื่อลำรอนอลำรอนครับระยนต์อ่า <c oughs> และไม่เท่านี้เ <c oughs> ขาว่าไม่เท่านี่เป็นคนขี่คุยบ่ถามบุปากเขาว่าอ๋อไม่เท่าบ่ได้ไหอ <c oughs> กันบ่าวดังแลไรไม่ได้บดางเงินกันบ่าวเจ้ามีวันนี้กันไม่ได้บดางเงินว่อยู่พุญไม่ได้กับบดเงินเป็นหลังใช่เลยแล้วลูกด้วยขั้นตอนเป็นชาวนี่เขาว่าชาวขี่คุยนะแบบนี้เนาะแม่นพี่น้องเลยเนาะเอาห้อยหยอกเด้อเ้ายหยอกเออแม่นบ่เป็นยังบ่เป็นยังไม่ได้ห้อยหยอกลูกดิ ดีใจอยู่บ่ลานได้เพื่อนนี่ยแชมขุ่นจวนลูกหลานได้วันนี้เลยแชมขุ่นจวนเชน้ผ้าปุดแชมขุ่นจวนเชิ้ผ้าไม่นท่เ่ดบขึ้นพูดไม่เท่ามีลูกมีเต้าอยู่บ่มีและแปดคนพุดอ่าไม่เท่าอยู่น้ำลูกน้ำเต้าบ่ขูมือเนี่ยโอ้ยแม่นอันนี้คือมาดีใจน้ำเท่าจ้อยแมนดีใจเพื่อนอยู่ใช้เพื่อนเจ้านะเพื่อนเจ้าอยู่ใช้อยู่เพื่อนอยู่บ้านด้อ อยู่บันเดือบันตูมคุณบ่บ่บันเดือบันตูมบันเดือบันเดือเแคบทางทางดำนะบอแม่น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 อยู่บันเดือแม่เล่นเล่นอยู่ให้อยู่หน้าแล้วบ่เห็นเล็นไหนเพื่อนน่ะเอาโยกโยกน้ำน้ำยกน้ำโยกอะไรกับจังบ่ออ่ะยังมีแหงอ่ะไป้องเลยเนาะแ๊ปซี่นีเบ่ร์จอกหนึ่งเนียบอจอกหนึ่งเนียเอาอีกบ่บ่อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อ,นนอันนั้นอันนั้นบางนถามถามไม่เท่ากันเด,อด้อดยถามรถเออพี่น้องกัยเนาะจะมาให้กันเด้อห้องยันไม่เท่าบดิ้งยินวัาดังดังว่าชิงดังไม่เท <โว S 2> ่าว่ะวัาดังดังไม่เท่าแจ้งได้ยินอนนันได้ยินข่าวอยู่บ่อบางทีนี่นะว่าอัน,น,นเรื่องน้องจ้อยนี่ว่าลุงแก้วโกงเงินนี่แมนบ่ อ่าดังนี้น่นลูกแก้วหันมาว่าเมื่อว่าแนไม่ทาเเ้ยน้องชาวันปลายปลายว่าห้ากูงเงินว่าห้ากินเงินมาจ่อยแต่จะมาว่านั่นเล่นนี่เขาบะคบเขาเขาไปเกี้ยวเขารักยางแล้วให้เข้าใจกันแล้วเนาะนี่นี่เงินค้ำกับมาอยู่ในนี่แล้วเบิดนี่เอินแม่นี่เม่เนงินน้ำชาเนี่ยแล้วแม่นแม่ทาก็ชีว่าว่านี่เนี่ยเงินค้ำมันก็อยู่ในเงินมันแล้ว เงินคํำวาเท่านั่นท่านี่ก็มาเพชรในเฮือนมานั่นแล้วกับป้าป้าน้องจ้อยพูนี่ไม่เท่าป้าน้องจ้อยพูนี่บ่ที่ภาคอันน้องจ้อยให้ลงแก้วแม่ล้วป้าพูนี่แหละไปพากโมจ้อยมาอยู่น้ามันลูกแก้วตอนแก้วป้าอนเพื่อนราะว่าถ้าจ้อยกัอย่งดูนี้อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ามานั่นบ่มีพ่อบ่มีแม่แลลวช้ำว่าบ่มีและแม่ก่ได้เจ้าเห็น พอ,อบอบอมาใกล้เนาะแต่พอโบอมีไดยจะภาพาน้ำลูกน้ำลานน้ำป้าน้ำลูกไม่ดีแล้วครับเบิ่งให้ครมันใหญ่มันตเตอะหู้หู้อยู่ได้นี่ว่าลูกทิ่ตั้งเสาเพื่อนหักเรากบับโบนมาครับออลูกแก้วแล้วมาเอาจังจะเพื่อนเมื่อวันทิศม่เถอะเอ้ังเพื่อนมอจ้อยเมื่อวันทิศขอก็เลยมาน้ำลานเรามาเอาบัดแม่แล้วบัดแม่ละแม่ผัดโบมาแม่ผ่าแม่เท่าจ้อยผัดโบมาครับ ยกเสรจแล้วโบเห็นนะจังว่ามันแำมีจำโบมีและแม่อ็ไรมากระไ้อยู่นะแม่มันแม่มากระเมื่อบรดุมแม่มอจอยนี่แม่คิ้งแล้วมจอยมันหกใบไว้นั่นแล้วเอออยู่น้ำลูกกระไรบ่ได้บึงลูกบ่ไ้บ่ได้บึงเลยบ่ได้บึงมอจอยเลยถ้ากระชิมาถามหูบาลุกมีเงินมีคำนน่บ่ฮะ หากทิมาถามลูกวงังลูกมีเงินมีคำนี่บ่นอน,น,น,นั่นแหละค่ะว่าว่ามันโกงกินเงินนะพ่ออันลูกแก้วโกงกินกัินอ่ะผมมีเงินมีคำน<บ>มันนั่นแหละบ่ตรถือได้บอไปฉนันเนาะอ๋อไม่บ่ถืกบัตรถืกได้บอ บ่เถิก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 ว่าว่านั่นบ่เถิกลูกแก้วลูกแก้วเป็นจรแน่นี่แบบนี้เนาะบ่บ่ให้เราเป็นค้นดีเป็นคนดีลูกแก้วอ่าค้นดีโมลูกแก้วอ่ะเขาเขาเออหลานเคยหลานบ่เนี่ยหลานเคยบ่เนี่ยหลานเคยเมียเรานี่เป็นเป็นหลานเจ้าบ่เออแก้วไปแก้วมาเนี่ยพี่น้องกันคือเก่าเออ อันนี้เราเป็นลานเคยนั่นเราเป็นลานตัวเองโดยอ้าวเนาะมือชันวันดีเนาะมือนี่เนาะชันวันดีมือชันวันชอบมือประกอบวันงามแหละมือช่างลูกปุกขึ้นชาตุถกอ่านบาทนี่เนาะพี่น้อชุมเย็นชุ่มเย็นอีกดชุ่มเย็นเพื่อนบออันมมจอยมาหนี้มาหามมจอยกันมีเงอนอยู่แล้วบาทนี่เนาะไม่เท่ากันไม่เท่าอันอยู่อัน ชุดอุ้งทำมาเจอได้ลูกได้เมีช้าทุกงานมันมาฮอดพ้นแฉ่งแหงอยู่ดิไม่ได้เป็นพญานพญานบ่โอ้ก็มีและง่างบุปผิเจ็บขาบ่เจ็บหัวเข่าโอ้ยยังเหิงอันนี้เจ็บขาบูดชื่อยังเหิงเข่าเน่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 เจ็บหัวเข่าก็จะย่างร้ายเด็บบ่ย่างไปย่างมาก็ได้ไปน้ำไม้ก็ไบ่ได้ไม้กับลมอ่าเจ้าไม้กับเ่าจังว่า อยู่เพือนเมื่อบ้านากับชาวไม่กันเท่าไปน้ำรานน้อยชองค้นนะจักปีได้เลยนี่แปีเมย์โบจักฮอน,ะนยุเต็กี้เพื่อนบ่ได้จ๊ดบ่ได้เต็มคือตีเดียวนี่หอนบ่แปดชิพคือพูดแล้ว,ลวกลัวได้เจ็ดชิพนี่กัววะกัวเจ็ดชิพปีนี่กลัวอายุห่าวัยแปดแมนยันข่าวแปดได้ยันข่าวแปดยืนได้ชำนี้กับยืนแต่ลูกก็พักไม่เท่าใชถามแต่ลูกกันย่างนู่อจักอยู่บ่ตะหลง อย่านี้พอลงทหารทิมตะกี้บมจักเลยเราหมดจักแล้วท่านตูชิดบม่ได้อยู่บ้านเฮาเราอยู่ปุานบัดโคกบัดโค้กเราไม่ได้อยู่พ่อวังเราอยู่บัดโคกเพืจากบ่บัดโค้กงูจากบ่บัดโคกเคยไปอยู่บ่บัดโคกโคกแค่กระไดเพื่อโค้กไงบัดโค้กไงบัดพีนพุนรักสามสิบหาผุนไม่ได้ทั้งทั้ง ลักชามพิม่าเกือบฮอดแต่บ่ฮอดเนาะแม่ก็ไปอยู่ลักชามพิม่าพยายามลูกกันแล้วบ่บแต่ว่าบ่ฮอดพุ่นบ้านโคกนะบ่ฮอตมาไปอยู่เราจะไปชื่อเนาะไม่งั้นไปชื่อเอาดีใจพี่น้องเลยเนาะเด้อใจ่ใช่เนาะพระลงเนาะพระลงลาบอู้เด้อลาปัยูุบานเฮาทำนี่เลยเนาะ ยาวอยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าเด้อช้าแล้เดี๋ยวข้าอีกก่อนบุญค้ำบุญชูบุญยูบุญโฉบุญตรงตรงข้าถูวัดชนะวัดไรล่ะช้าถูกเหมือนเี้เด้อเจ้ากับเด้อช้าถูกเหมือนี้คือกัน มาดูเป็นหงพอมใช่ให้น้องจ้อยเจ้าก็ได้เนาะเป็นรักเป็นแรงให้เป็นรักเป็นแรงให้ลูกให้ร้านแถวเอ้ยเราไม่มีแม่กระฉ่ำมมีพ่อมีแม่ก็เจ้าก็ชับแม่เป็นพุรัก้ใหญ่ให้เนาะผู้ใหญ่ให้เจ้าให้จังว่านเลยเย็นคักอยู่บ่ขี่รถข่อยโอ้โหมันเป็นรถตู้เลยนาะรถตู่แต่เมนอยู่ใกล้กันเลยจะทีขู่โม่ผมแลน้ว ใช้ยีงนี่พนราพี่น้องใช้ยันี่คืออัดโบได้ยันี่เราอ่เออครับเจ้าสบายดีเลยไม่ถ่าเยเลยสบายดีสบายดีเลยโดย,โดย,โดยพี่น้องเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะจะได้ขอตัวจบคลิปลงไปพี่น้องเนาะกะดีใจนำน้องจ้อยเนาะที่ว่ามีป้าคือว่าเป็นป้าที่ดีเนาะเปบียดเสมือนแม่คนหนึ่งอ่าแต่ว่ามีแม่กับซัมโบมีกะโบเป็นยงนังเนาะเนี่ยก็มีหลายคนคือว่า หักแพงน้องจ้อยอยู่เนาะส่วนแม่ของเพื่อนกะอาจจะปล่อยเพื่อนอยู่กับลูกกับเต้าเพื่อนนะพี่น้องเนาะเอาเป็ว่ากันน้องจ้อยเขากะซอยมี่พวกเราปุ้ยใหญ่ซอยบางว่าจะได้เคลื่อนได้ซานจนแล้วพูดเนี่ยพี่น้องเนาะก็ดีใจน้ำลายสำหรับคลิปนี้เนาะกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจก็เลยก็แชร์เบื้องบุคคลโฆษณาให้ทุกสิ์เนี่ยและกะเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทางแก้วเนี่ยพี่น้องเนาะโอเคสหรับคลิปนี้ทุกสิตจะจะได้ขอตัวจบคลิปไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จะได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง